นี่โห แค่God MewTwo โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกมThaiMon นะทุกคน ก็เกมThaiMon เนี่ยคือเหมือนเกม Pocket Revo Here We Go เลยฮะทุกคน แต่ว่าThaiMon เนี่ยคือเซิร์ฟไทยแท้ทุกคน เป็นเซิร์ฟไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะทุกคน มีภาคไทยหมดเลยนะ ถือว่าสุดยอดฮะทุกคน และที่สำคัญคือแจกเพชรโคตรเยอะทุกคน คือเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งลงทะเบียนมานะ ตอนนี้คือผมเลเวลหนึ่งอะทุกคน ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยครับทุกคน แต่คือแจกของโคตรเยอะอะตอนนี้เนี่ย และประเด็นคือเริ่มต้นเนี่ยคือจะมีจดหมายด้วยนะ ยินดีต้อนรับครับทุกคนสู่โลกThaiMon นะ ได้เพชรมาตั้งหนึ่งหมื่นแน่แล้วเศษสีแดงนะทุกคนแปดสิบอันนะ ส่วนนี้เป็นสุ่มเศษของโปเกมอนนะทุกคนเฮ้ยดูดิ ของโคตรเยอะอะโอ้โห เซิร์ฟนี้โคตรดีอะทุกคน ผมบอกเลยนะว่าเซิร์ฟนี้ทุกคนไม่ควรพลาดนะผมบอกเลย และผมทำการมาสอนดาวน์โหลดเกมนะคะทุกคน โอเคปะทำการไปดาวน์โหลดเกมเลยดีกว่าทุกคนปะอันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องทำการกดลิงก์ที่ผมได้ทำการทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะทุกคน หรือว่าใต้คำอธิบายนะ กดไปหนึ่งทีปุ๊บแล้วจะมีขึ้นหน้านี้มาให้เลยครับทุกคน เกมThaiMon เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะ ทุกคนใช้อันไหนก็สามารถกดอันนั้นได้เลยครับทุกคน ซึ่งผมใช้ Android นะกด Android ไปเลยนะ จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยครับทุกคน โอเคฮะ และหลังจากนั้นผมจะทำการมาสอนลงทะเบียนนะ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเข้าเกมนะทุกคน หลังจากที่ทุกคนเข้าเกมเนี่ยจะมีคำว่าลงทะเบียนฮะ หลังจากนั้นจะมีให้กรอกข้อมูลสร้างรหัสฮะทุกคน ทุกคนก็สามารถกรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะ ซึ่งรหัสผ่านสองตัวนี้เนี่ยต้องเหมือนกันนะทุกคน หลังจากที่ทุกคนใส่รหัสผ่านเสร็จเนี่ยทุกคนก็กดคำว่าฉันไม่ใช่บอทฮะทุกคน หรือว่าฉันเป็นมนุษย์นั่นแหละฮะ ก็กดไปเลยนะ จากนั้นก็สมัครได้เลยฮะทุกคน ถือว่าสมัครง่ายทุกคนเล่นง่ายด้วยนะ แถมแจกของเยอะด้วยนะผมบอกเลย และทางเกมThaiMon เนี่ยก็มีกลุ่มแฟนเพจด้วยฮะทุกคน ซึ่งกลุ่มThaiMon เนี่ยคือมีคนอยู่ในนั้นประมาณ หมื่น คนเลยฮะทุกคน ทุกคนสามารถไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ทุกคน ถือว่าเป็นสิ่งที่โคตรดีทุกคน เพราะว่าเกมโปเกมอนที่ผมเล่นทั่วไปเนี่ยคือไม่มีกลุ่มนะ คือแบบว่าจะหาคนคุยแบบหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคือมันยากฮะทุกคน คือThaiMon เนี่ยคือมีให้ทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ฮะทุกคนและเปลี่ยนข้อมูลได้ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยไปที่กลุ่ม Facebook ฮะทุกคนและพิมพ์คำว่าThaiMon ไปฮะทุกคนจะเป็นกลุ่มแรกเลยฮะทุกคนที่ขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนี่ยผมจะทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดของเกมThaiMon แล้วก็กลุ่ม Facebook ของThaiMon ไว้ใต้คำอธิบายแล้วก็ใต้คอมเมนต์ฮะทุกคน โอเคฮะ และตอนนี้คือมีอัปเดต patch ใหม่มาฮะทุกคน ก็ patch ใหม่เนี่ยจะทำการเพิ่มเข้ามาใหม่นะ อวตารมาสุดโกง Misty Summer Exclusive ครับทุกคน ซึ่งโปรไฟล์นี้ทำการเพิ่ม Special Defense ให้ทุกคนบวก สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ เอส พี ดี ให้ทุกคนบวก สิบเปอร์เซ็นต์ bonus damage เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ฮะทุกคน ถือว่าโคตรเยอะทุกคน แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ลิเลียมาทุกคน ซึ่งลิเลียเนี่ยทำการเพิ่ม damage คีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะ Special Defense บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ลด damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วก็จะมีอวตารซียูมาทุกคน ซึ่งซียูเนี่ยทำการบวก เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะทุกคน Special Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอส พี ดี เนี่ยบวก สองพัน นะทุกคน และเพิ่มกิจกรรมเติมเงินสะสมรายสัปดาห์ทุกคน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ฮะทุกคน จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนตู้อัญเชิญนะทุกคน จะมีตู้ของ Genesis ระดับ S บวกก็ Lunala นะระดับ S บวกเหมือนกัน ซึ่ง point ตรงนี้เนี่ยสามารถได้รับจากการเติมเงินฮะทุกคน ซึ่งการเติมเงินเนี่ยทุกคนสามารถไปที่การเติมเงินตรงนี้ได้เลยฮะทุกคน มันจะเขียนว่าการเติมเงินนะ อยู่ข้างๆการตั้งค่าฮะ ซึ่งกิจกรรมที่ใช้ point จากการเติมเงินเนี่ยคือ หนึ่ง คือ Adventure Pass ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเติมเงินครบเนี่ยเราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ทุกคน เรียบร้อยทุกคนนี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเติมเงินปุ๊บเราสามารถปลดล็อก pass ได้เลยฮะทุกคนนี่ของรางวัลคือมีประมาณนี้เลยฮะทุกคนเยอะมากนะจีชี้มาทุกคนเรียบร้อยดูดิของรางวัลเยอะมากทุกคนจะมีกล่องสุ่ม S บวก วี หนึ่ง ทุกคนใน pass นะเราจะการเปิดกล่องนี้ให้ดูแล้วกันฮะกดไปเลยฮะทุกคนนี่ จะเป็นการสุ่มโปเกมอนระดับ S บวกมาทุกคนอยู่ในทีมเรานะถือว่าดีทุกคนตัวละครนี้และอย่างที่สองในการใช้ point คือการใช้ point ตามจำนวนฮะทุกคนก็จะมีกิจกรรมใช้ point อยู่นะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้คืออยู่ถาวรนะสามร้อยห้าสิบหกวันนะทุกคนก็ถือว่าเยอะมากนะนี่ไงทุกคนถ้าเกิดว่าเราใช้ point ครบปุ๊บเราจะได้ตัวละครพวกนี้มานะ เฮ้ยมีเมกาชโมด้วยฮะทุกคนแบบนี้ต้องจัดละฮะทุกคนอันนี้มีเมกามีทูวายด้วยนะอันนี้มีซีกาทุกคนโอ้โหโคตรเท่อะแล้วพวกนี้มาก่อนแล้วกันฮะก็อีกกิจกรรมหนึ่งคือแพ็คสุดคุ้มฮะทุกคนเราจะสามารถใช้ point ในการเติมซื้ออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะจะมีอวตารสุดโกงฮะนี่จะเป็นแพ็คลดราคาเบนโตะทุกคนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ไงเนี่ยคนจะมีแพ็คเยอะแยะแล้วทุกคนดูดิ นี่อันนี้กล่องสุ่มอาวุธฮะทุกคนผมทำการซื้อสักอันแล้วกันฮะเรียบร้อยได้มาแล้วฮะทุกคนเราทำการมาเปิดดูก่อนนะ ไม่ได้ซาเชียมาทุกคนก็เราสามารถซื้ออวตารได้นะทุกคนอวตารนี่คือมีเยอะแยะเลยนะแต่ละอวตารเนี่ยจะมีจะมีความเก่งที่ต่างกันนะการซื้อซียูมาแล้วกันฮะทุกคนโอเคได้น้องซียูมาละน่ารักขึ้นเยอะเลยส่วนกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยคือดีนะทุกคนอย่างน้อยทุกคนมีไอตั๋วแดงนี่ถือว่าสบายทุกคนนั่นคือจำนวนวันที่เขาเล่นเนี่ยคือเล่นหนึ่งครั้งอ่ะสามารถรับได้ หนึ่งพัน เพชรเลยนะแล้วก็ตั๋วนี่อีกสี่สิบอันฮะคือแบบแจกโคตรเยอะก็มี วี สาม ฮะทุกคนอันนี้คือกล่องสุ่มสำหรับ S บวกฮะทุกคนหนึ่งกล่องนะคือแบบคือเราได้เทมาตั้งแต่เริ่มต้นนะเขาบอกเลยนะโอ้ชอบการเล่นแบบนี้แน่นอนทุกคนไม่ควรพลาดนะเขาบอกเลยและก็ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมฉลองสงกรานต์ฮะทุกคนฉลองกลุ่มครบรอบ หนึ่งหมื่น คนและของรางวัลเนี่ยคือมีมากมายทุกคนอย่างที่หนึ่งเลยคือมีกล่องสุ่มดาร์คิวเลยมาทุกคนจับ เอส เอส ฮะทุกคน วี สอง จำนวนหนึ่งกล่องแล้วก็ point อีก สี่พัน นะก็เป็นโตะอีก หนึ่งพัน อันกิจกรรมเริ่มวันที่สิบหกเมษายนตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้าทุกคนเริ่มส่งของรางวัลให้วันที่สิบเจ็ดเมษายนเวลาหกโมงนะกติกาง่ายๆทุกคนเพียงทำแค่สามขั้นตอนนี้นะหนึ่งคือแชร์โพสต์นี้สามแชร์ทุกคนจะแชร์ในกลุ่มเกมหรือว่ากลุ่มแนะนำมือถือหรืออื่นๆก็ได้ทุกคนแต่ห้ามซ้ำกันนะสองคือเม้นอวยพรวันสงกรานต์แจ้ง ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องง่ายๆนะฮะทุกคนให้ทุกคนไปที่กลุ่มThaiMon นะถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจพิมพ์เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดใต้คำอธิบายผมได้ทุกคนผมทำการแปะลิงก์ดาวน์โหลดก็แปะลิงก์กลุ่มให้ทุกคนในใต้คำอธิบายแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะแล้วหลังจากนั้นก็ส่งรูปหลักฐานในการแชร์ต่อเมนตัวเองสามรูปนะส่วนข้อควรระวังเนี่ยคือห้ามแชร์เข้ากลุ่มThaiMon นะห้ามแชร์เข้ากลุ่มเกมที่เป็นตัวเกมเดียวกันของเซิร์ฟเวอร์ไทยห้ามแชร์เข้ากลุ่มที่ไม่อนุญาตทุกคนจะต้องพิจารณาเอาเองนะทุกคนหากพบ ยู ไอ ดี หรือเซิร์ฟเวอร์ชื่อตัวละครซ้ำจะโดนตัดสิทธิ์นะซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยดูตรงนี้นะทุกคนกดไปที่โปรไฟล์ของเรานะเนี่ยทุกคน ยู ไอ ดี คือตรงนี้นะของผมคือสองเจ็ดสองนะก็ประมาณนี้นะคน ยู ไอ ดี นะทุกคนสามารถเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็มาพูดคุยกันได้ทุกคนในกลุ่ม community เนี่ยคือเป็นมิตรมากทุกคนมีอะไรก็ช่วยกันตอบคำถามได้หมดเลยนะโอเคฮะก็จะมีรับของรางวัลด้วยนะเนี่ยสามารถรับของรางวัลได้ทุกคนไม่ทันเริ่มอ่ะมีการแจกเกโฮกะด้วยฮะทุกคนบอกแล้วว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะเขาบอกเลยดูดิของรางวัลโคตรเยอะเยอะจริง เยอะจริงไม่ติงนางนะเขาบอกเลยโอเคฮะทุกคนก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ตอนนี้คือผมมีโค้ดให้นะทุกคนโค้ดเนี่ยทุกคนสามารถใส่ที่การตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะจากนั้นกดคำว่ารหัสแรกฮะทุกคนThaiMon เอส วี สิบเก้า นะโอเคจากนั้นกดเช็คถูกฮะนี่โห แจก God MewTwo โหทุกคนโคตรดีอ่ะแจก God MewTwo นะเฮ้ยโคตรเท่โอ้ แจกตั๋วสุ่มห้าร้อย โอ้บ้าไปแล้วแจก God MewTwo เพราะว่าทุกคนแต่แจกตั๋วห้าร้อยด้วยดิประเด็นอ่ะโอ้โหโคตรเยอะอ่ะถือว่าโคตรของโคตรเยอะนะเขาบอกเลยคลิปหน้าเนี่ยผมจะการมารีวิว skill ของ MewTwo แล้วกันนะทุกคนบอกเลยนะว่าเท่แน่นอนโอเคทุกคนขอทำการไปเล่นก่อนละกันทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนบอกเลยนะว่าแบบนี้ดีอย่างนี้ไม่ควรพลาดนะ